ครับทุกคนครับ ผมอีทนะครับจาก Luxury Car นะครับ วันนี้เรามานำเสนออารถ Mazda นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นโซน Mazda ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นตระกูล Mazda แล้วเราเน้นเป็น Mazda สอง ครับ Mazda สอง Sky Active นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสามอ่าเบนซินนะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า ดีเซลด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรานำเสนอในราคาพิเศษเลยครับในแต่ละรุ่น ซึ่งเราจะแนะนำเป็นรายคันไปเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ Mazda สอง Sky Active นะครับรุ่น High Connect นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาที่เรานำเสนอคือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ถูกมาก ๆ นะครับสำหรับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ทุกคันเลยที่ร้าน Luxury Car ของเรานะครับ by รถบ้านฝากขายนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสำหรับท่านใดที่เคยผ่อนอาบัตรผ่อนอะไรมาเป็นประวัติดีนะครับ หรือผ่อนรถอะไรต่างๆ ที่เป็นประวัติดีอยู่แล้ว ตอนมาถึงตรงนี้เนี่ยซื้อที่เราเนี่ยเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ทุกคันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น สองพันสิบแปด นะครับไฟหน้าเป็น daytime running light นะครับ มาพร้อมกับหลอด projector lens xenon นะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งทันสมัยมาก ๆ เลยนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ สีกันนะครับคันนี้สีดำนะครับ ปี สิบแปด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ ๆ ครับ มีอีกคันนะครับ อันนี้ชุดแต่งมาด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งของ Ultimate ครับ แบบ Fit Body สวยมาก ๆ เลยนะครับ เป็นรุ่น High Connect เหมือนกันครับ ไฟหน้า Projector Lens มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถูกมาก ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ ถัดมาอีกคันครับ นะฮะจะเป็น Mazda สอง นะครับ Sky Active ครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า ครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับ รุ่น High Sport นะครับ อันนี้จะเป็นล้อสีสีเงินนะครับ ไม่มีตัวที่เป็น Daytime Running Light กับ Projector Lens นะครับ คันนี้ก็ราคาถูกมาก ๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ โอ้โห น่าสนใจมาก ๆสำหรับราคาคันนี้นะครับ ราคาดีมาก ๆ ซึ่งจะถูกกว่าปีใหม่เนี่ยร่วมแสนเลยนะครับ เป็นร่วมแสนเลยนะครับถัดไปคันนะครับเป็นสีแดงนะครับ Mazda สอง Sky Active สีแดงนะครับ อันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ ดี นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ Clean Diesel Turbo อันนี้มีเทอร์โบนะต้องบอกก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ ถือว่าได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขับดีมากๆนะครับ คันนี้จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลลิตรนะครับ ก็เกือบ สามสิบ กิโลลิตรเลยนะครับ น้ำมัน หนึ่ง ลิตรเนี่ยวิ่งได้เกือบ สามสิบ โลลิตรเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้ก็จะมีชุดแต่งมาด้วยครับ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง ทรงสปอร์ตนะครับของไดหกแปดนะครับ อันนี้เป็นไดหกแปดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็มีการ ปรับเปลี่ยนครับ เดิมที่จะเป็นโคมธรรมดานะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเปลี่ยนมาให้ครับ เป็นชุดไฟที่เป็น daytime running light มาพร้อมกับ projector lens xenon เลยนะครับ แล้วก็ราคาดีมาก ๆ ครับ ปี สองพันสิบหก สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเดือนละ หกพันเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย โดยปกติถ้า Mazda เขาขายเนี่ยป้ายแดงเนี่ยจะต่างกับราคาเบนซินเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลารถดีเซลมาเป็นมือสองเนี่ยก็จะต่างจากรุ่นเบนซินหรือรุ่นทั่วๆไปเนี่ยเห็นนะครับราคาปี สิบเก้า กับราคาปี สิบหกเนี่ยจะไล่ๆกันเลย ซึ่งเทคโนโลยีจะต่างกันและความประหยัดนะครับ รวมถึง สมรรถนะของเครื่องยนต์ดีเซลก็จะเหนือกว่ามาหน่อยนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเดินมาดูด้านหลังกันหน่อยครับมีรุ่นอะไรอีกบ้างครับ นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเห็นจะเป็น Mazda สามนะครับ นะฮะ Mazda สาม สีน้ำตาลอ่าอันนี้เข้าใหม่นะครับราคายังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจัดการให้เรื่องราคานะครับอ่าเป็นรุ่น อ่าไฮนะครับตัวนี้อ่ะมาชมคันนี้ครับเป็น Mazda สองนะครับ รุ่นดีเซลเหมือนกันเป็น หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี High Plus L นะครับนี่เป็นรุ่นท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลเลยในในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับถ้าเห็นว่า High Plus แล้วก็มีตัว L ด้วยเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับล้อแม็กก็จะคนละลายกันแล้วครับกับตัวเบนซินนะครับตอนนี้จะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับเป็นลายสปอร์ตนะครับ มาพร้อม Daytime Running Light ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่รุ่น สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับทุกคันจะมีระบบเขาเรียกว่า G Vectoring Control ครับพวกนี้จะช่วยเกี่ยวกับการขับรถขณะเข้าโค้งครับควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวนะครับทำให้เข้าโค้งเนี่ยจะไม่มีการโยนตัวของตัวรถเยอะทำให้ นั่งได้สบายแล้วก็ไม่เกิดอาการเมารถนะครับอันนี้ Mazda จะมีมาให้สำหรับรุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปทุกคันเลยนะครับ ถัดมาครับอ่าอันนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นตำนานของ Mazda เหมือนกันนะครับอ่าเป็น Mazda สามนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสอง ครับนะฮะเสนอราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับสวยมากๆครับนะฮะตั้งแต่ปี สิบสอง นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟตัดหมอกมาแล้วมีซันรูฟด้วยนะครับตัวนี้สามารถเปิดซันรูฟได้นะครับ สีดำเงาวาวนะครับสวยสด นะครับน่าใช้มากๆแล้วราคาดีมากๆเลยครับ ออกห้างอยู่ ที่ประมาณล้านห้าหมื่นครับตอนนี้ขายอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองครับรีบๆมากันนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับเคยผ่อนบัตรผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆมาแล้วประวัติดีมาหาเราได้เลยนะครับและที่สำคัญโปรโมชั่นดีเรามีเนี่ย สองชั่วโมงถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับส่ง งานไฟแนนซ์นะครับรับรถกลับบ้านได้เลยภายในสองชั่วโมงนะครับดีมากๆสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับแล้วก็มี ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับหรือการรับประกันเครื่องยนต์และระบบเกียร์ต่างๆให้อีกสองปีด้วยกันนะครับไม่เกิน สองหมื่น กิโลนะครับสำหรับทาง Luxury Car by รถบ้านฝากขายของเรานะครับลูกค้าจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนครับอ่าเดี๋ยวมาดูโซนคันต่อไปครับอ่าคันนี้เป็น ตัว อ่าเขาเรียกว่าราคาดีมากๆครับสำหรับ Mazda สองนะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า Group อ่าสปอร์ตก็คือจะเป็นรุ่นห้าประตูนะ สปอร์ตจะเป็นห้าประตูนะครับถ้าเขียนว่าสปอร์ตนะ อ่าปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอันนี้เสนอขายในราคาที่แบบ เห็นก็ต้องว้าวครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ อ่าเงินสดนี่ลดได้อีกนะครับ ยังไม่พอครับนะผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาท หกสิบ งวดไฟแนนซ์ก็ได้ครับสำหรับคนเครดิตดีครับผ่อน สามพัน กว่าบาทเองนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเอ็ด ของเรานะครับล้อแม็กก็มีมาให้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวถัดไปเลยเราขอพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งของ Mazda นี้จะเป็นรถตระกูลซีดานนะครับของ
ฝั่งครับ
Mazda นะครับฝั่งที่เราไปชมเมื่อกี้เป็นรถเล็กนะครับที่ประหยัดน้ำมันของ Mazda เขาเป็นตระกูล Mazda สองนะครับคันนี้จะเป็น Mazda สามครับนะฮะเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกมากๆเลยแล้วก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะครับเจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นเองครับนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นกันนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับสองปี สองหมื่น กิโลเช่นกันนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสองปีให้ด้วยนะครับทุกคันเลยสำหรับ Luxury Car ของเราแล้วก็เป็นราคาพิเศษด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มาซื้อสดนะครับมีราคาพิเศษกว่านี้ให้อีกครับขอให้ท่านมาชมแล้วชอบรถจริงๆต่อรองราคานะครับเรายินดีจะสู้ทุกราคานะครับเพื่อที่จะให้ ลูกค้าทุกท่านได้รถดีๆไปใช้แน่นอนครับเดี๋ยวถัดมาครับเป็น รถรุ่นใหม่เลยนะครับทะเบียนแปดหกสามนะครับคันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสีสวยมากๆเลยคันนี้ออกโทนสีเทานะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็จะเป็นรุ่นไซส์ที่ใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สาม นะครับแล้วก็มีระบบ ความปลอดภัยชั้นสูงเขาเรียก i-Active Sense มาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับที่เห็นตรงนี้จะเป็นเรดาร์นะครับเรดาร์ตัวนี้ถ้าจะชนในรถจะเบรกให้นะครับแล้วก็ถ้าเรากด cruise control เนี่ยเราสามารถเลือกรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้โดยที่เราไม่ต้องกดคันเร่งนะครับคือ set cruise control เขาก็วิ่งตามคันหน้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับที่เราเห็นแล้วก็จะมี เตือนรถในมุมอับให้ด้วยนะครับเขาเรียก Smart Blind นะครับ เวลามีรถสวนมาจากด้านหลังนะครับเรดาร์ก็จะแจ้งเตือนมาให้ด้วยว่ามีรถ แซงเราขึ้นมาจากมุมอับนะครับก็ทำให้ขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาครับคันนี้เป็น Mazda อ่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับสีแดงนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวราคาเราทำให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบอกว่ารถสวยๆของเราที่ Luxury Car นะครับน่าใช้น่าสนใจทุกคันนะครับแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ แล้วทาง Luxury Car by รถบ้านฝากขายของเราเนี่ยขอฝากช่องทางติดต่อให้กับทั้งทุกท่านด้วยนะครับได้แวะเข้ามาร่วมมามาชมกันนะครับ Luxury Car by รถบ้านฝากขายของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่นะครับตลาดนานาคาเซ็นเตอร์ครับถนนกาญจนาภิเษกครับติดกับโลตัสไซน้อยกาญจนาภิเษกนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถนะครับ อลองขับได้แล้วก็ต่อรองทุกราคาครับเรามีราคาพิเศษให้ทุกท่านแน่นอนครับมาถึงนี่รับรองได้รถกลับบ้านไปใช้รถดีๆไปใช้พร้อมโปรโมชั่นดีๆจากทางเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ผมอีทก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Luxury Car by รถบ้านฝากขายของเราทุกท่านครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ